สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูเน็กนะคะสำหรับวันนี้คุณครูยังคงมีสาระดีๆมานำเสนอเช่นเคยค่ะในเรื่องของพยัญชนะที่มักเขียนผิดเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าคำที่เราเขียนถูกหรือผิด คำแรกเลยนะคะคำนี้ คำว่ากระเพรานั่นเองค่ะ ทราบไหมคะว่าเขียนถูกต้องเราจะเขียนได้อย่างไร กะเพรา ที่เขียนถูกต้องจะไม่มีรอเรือนะคะ คำต่อไปคำว่ากระเทยค่ะ กระเทยคำนี้เขียนให้ถูกต้องนะคะ กะเทยจะไม่มีรอเรือนะคะออกเสียงให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ คำต่อไปอินเทอร์เน็ต หลายๆคนจะคุ้นชินกับคำนี้มากๆเลยนะคะและเชื่อว่าอาจจะยังเขียนไม่ถูกต้องนะคะเขียนถูกต้องก็คืออินเทอร์เน็ตเขียนแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปกระทันหัน คำว่ากระทันหันเขียนถูกต้องเราก็จะเขียนว่ากะทันหัน คำว่ากะไม่มีรอเรือนะคะ มาต่อกันเลยคำนี้อ่านว่าแกงกะหรี่ เราเขียนให้ถูกต้องสามารถเขียนได้ยังไงนะ เวลาเขียนให้ถูกต้องนะคะแกงกะหรี่คำว่ากะไม่มีรอเรือนะคะ คำต่อไปนะคะคำนี้ปะแป้งค่ะ เขียนให้ถูกต้องเขียนยังไงนะเขียนให้ถูกต้องนะคะก็จะเขียนว่าประแป้งนั่นเองเด็กๆอย่าสับสนนะคะเขียนให้ถูกต้องและออกเสียงให้ถูกต้องค่ะไปกันต่อค่ะคำว่าปลากระพง คำนี้เขียนให้ถูกต้องมีรอเรือหรือไม่มีรอเรือเขียนให้ถูกต้องนะคะไม่มีรอเรือค่ะอ่านว่าปลากระพง เขียนแบบนี้นะคะ ไปกันต่อเลยคำว่าไอศครีม คำนี้นะเด็กๆหลายๆคนนะชอบอยู่แล้วไอศครีมนะแต่เขียนให้ถูกต้องนะเราจะเขียนว่าไอศกรีมนะคะออกเสียงว่าไอศกรีมอย่าสับสนนะคะเวลาเขียนและเวลาออกเสียง คำว่า ริดรอน เอ๊ะเขียนถูกต้องเขียนยังไงคะคำว่าริดรอน ริดรอนใช้ลอลิงนะคะริดรอนหมายถึงตัดทอนทำให้ลดลงนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่คำนี้เลยบุคลากร คำนี้อาจจะยากนะคะและบางคนยังสับสนในการเขียนค่ะ เขียนแบบนี้นะคะบุคลากรเป็นการเขียนที่ถูกต้องค่ะก็คือผู้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนั่นเอง เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านนะคะ ฝึกเขียนด้วยจะได้ทราบว่าคำไหนเขียนถูก และคำไหนยังเขียนผิดอยู่ เราจะได้จำได้ขึ้นใจและเขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ